รียมตัวก่อนเป็นหนี้ ก่อนที่เราจะเป็นหนี้เราต้องเตรียมตัวดีๆก่อนนะคะ จะได้ไม่เป็นภาระของเรา ไม่ทำให้เราเดือดร้อนค่ะ 1. ไม่ควรมีภาระ ผ่อนหนี้เกิน 1 ใน 3 ของรายได้ค่ะ ถ้าเรามีหนี้เกิน 1 ใน 3 ของรายได้ จะทำให้เราลำบากได้นะคะ ทำให้เราเงินฝืดเคือง เงินในกระเป๋าของเราไม่พอใช้ค่ะ 2. ไม่กู้แทนใคร หรือค้ำประกันให้ใคร เพราะถ้าเขาไม่จ่ายขึ้นมา จะทำให้เราเดือดร้อน และเราจะต้องจ่ายแทนเขา ข้อ 3 ก่อนที่เราจะกู้ ก่อนที่เราจะเป็นหนี้ เราต้องศึกษาดีๆ สถาบันการเงินไหน เป็นยังไง ดอกเบี้ยเท่าไหร่ อันไหนที่เหมาะสมกับเรา ให้เราดูดีๆ ศึกษาดีๆ ก่อนที่เราจะกู้ค่ะ 4. ไม่กู้นอกระบบ เพราะถ้าเรากู้นอกระบบดอกเบี้ยสูงมากๆ และที่สำคัญทวงหนี้ นอกระบบ เป็นการทวงหนี้ที่โหดมากๆนะคะ ถ้าเราเจอทวงหนี้โหดขึ้นมา 5. กู้ผ่านแอปต้องดูดีๆนะคะ ไม่กู้ผิดกฎหมายนะคะ ให้เราเช็คจากธนาคารแห่งประเทศไทย เดี๋ยวนี้มีแอปพลิเคชันมากมายให้เรากู้เงินนะคะ ให้เราดูดีๆ ศึกษาดีๆ ถ้าสมมติว่าเราไปเจอแก๊ง ที่เป็นพวกมิจฉาชีพ จะทำให้เราเดือดร้อนได้นะคะ เช็คดีๆ ดูดีๆ ก่อนที่เราจะเป็นหนี้ค่ะ ข้อคิดดีๆ เรื่องของการเงิน การเงินง่ายถ้าเราเข้าใจชีวิต โค้ช A Easy Money